ดีครับมื้อนี้ก็พบพ้อกับสังวาลงานปั้นคือเก่าเนาะครับเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็สิท้าพาท่านผู้ชมมาชมตัวเด็ดเนาะ พาท่านผู้ชมมาชมตัวเด็ดมื้อนี้ก็คือ มีอาจารย์อยู่ทางบ้านโนนอำนวยเนาะวัดถ้ำกบ หม่องแอดเคยได้ไปปั้นกบใหญ่ให้กับพญานาคใหญ่ให้เนาะ อยู่ทางตำบลนาตาลอำเภอท่าคันโท ละ เพิ่นพาเพิ่นนั่น โทรมาเนาะเพิ่นโทรมาติดต่องาน อาจารย์อยู่วัด ถ้ำกบ ที่บ้านโนนอำนวยเนาะครับเนาะ เพิ่นฝันว่า ได้ได้ถามตัวเด็ดตัวดีเนาะเพิ่นก็โทรมาเลยได้คุยกันก็ได้ถามตัวเด็ดตัวดีนำเพิ่น เพิ่นฝันว่ากบสองตัวว่าซั่น กบสองตัวมันตายเนาะ กบสองตัวมันตาย แอดก็เลยถาม เพิ่นละก็เคยถืออยู่ครับเพิ่นเคยถืออยู่แต่ช่วงแอดไปอยู่นำเนาะไปปั้นกบหรือไปปั้นพญานาคก็เคยถือดูอยู่อาจารย์ แต่สุดนี้งวดนี้ ก็ลองๆเบิ่งนำเพิ่นเด้อครับเด้อ บ่เที่ยเป็นจังบุญเนาะ คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วส่วนมากเพิ่นก็เคยได้อยู่บ่เซาช่วงสุดก่อนๆนี่ ห้าเก้าเข้าเต็มเลยครับห้าเก้าแอดก็ฝันได้ห้าเก้าคือกันช่วงไปอยู่นำเพิ่นเนาะ ปีกายนี่ปีนี้ก็ พอดีฮอดรอบปีใหม่เพิ่นก็เลย อยากโทรมายามเนาะครับเนาะว่าหายหน้าหายตาไปอยู่จังใดมาจังใดคือจังบ่ใครได้โทรมาหาเนาะซั่นเพิ่นเลยโทรมาก่อนเนาะปีใหม่ พอดีเพิ่นก็เลยโทรมาก็แอดก็เลยถามข่าวถามข่าวไปเพิ่นก็เลยฝันว่า มีกบสองโตเนาะเพิ่นว่ากบตายสองโตเพิ่นก็เลยตีให้ สองเก้าศูนย์เนาะครับเนาะ สองเก้าศูนย์นะครับเด้อถ้าหากท่านผู้ชม อยากมาลุ้นนำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็เคยถือมาหลายงวดอยู่คือกันอยู่ บัดเที่ยเฮาบ่อยากซื้อสามตัวเฮาก็ซื้อสองตัวก็ได้เนาะเก้าศูนย์ คือที่เฮาที่เอากลับหน้าหน้ากับหลังมันใส่กันคือสองศูนย์ก็ว่าได้เนาะเก้า เก้าสองศูนย์ก็ได้เนาะหรือตีเอาสองเก้าศูนย์ ก็ว่าไปเนาะ แอดก็เอามาบอกเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เอามาบอกเพื่อเป็นแนวทาง เพราะว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วบัดเทียมีโชคมีไส้บัดเทียมีแต่ของดีๆ หรือ โชคลาภที่เข้ามาในปีใหม่เนาะก็เฮาก็มาซื้อมาลุ้นนำกันอีกลองเบิ่ง พอเฮาส่งท้ายปีเก่าไปแล้วเฮาก็ต้อนรับสิ่งดีเข้ามา คือปีใหม่ละ สิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามาในตนในโตในจิตใน ใจของเฮาเนาะเฮาที่อยากซื้อโต นี่ก็ ก็มาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะบัดเทียมันถูก หรือเป็นยังบุญของเฮาที่ได้มา เสริมดวงเสริมบารมีนำเพิ่นอีกอยู่เทิง วัดป่าด่านเม็กก็ได้เนาะครับมาปั้นพญานาคมาซอยสร้างปั้นพญานาคนำเพิ่นก็ได้บัดเทียถือเนาะ ช่วงระยะนี้แอดก็มา เฮ็ดงานอยู่ด่านเม็กคือเก่านะครับมาปั้นพญานาค ไปส้มพญานาคนำกันครับกำลังขึ้นโค้ง อ่ากำลังอันโป้ปูนเนาะครับเนาะโป้มื้อเช้าเห็นละมาโป้ปูนมื้อเช้านี้ ครับ ช่วงระยะโป้ปูนเนาะ ช่วงโป้ปูนคือเพิ่นเลื่อยข้านไปตามคานเนาะบ่ได้บ่ได้ดุงเนาะ บ่ได้ดุงคือเก่าแต่ก่อนก็เคยเฮ็ดดุง อันนี้ก็เฮ็ดเป็นเรื่อยๆข้านไปตามคานเนาะครับ ครับนี่ส่วนหัวเนาะมีฮอดสายน้ำ เพิ่นสิได้พ่นน้ำพร้อมนี่เพิ่นสิพ่นน้ำออก ครับส่วนส่วนโตเพิ่นสิเรื่อยๆข้านไปตามคานเนาะ เพิ่นสิเรื่อยไปตามคาน เรื่อยไปตามคานงอๆไปตามนี่ละ เพราะว่าเพิ่นสิ คือบ่เฮ็ดดุงคือหมู่เนาะครับเนาะเฮ็ดเป็นเรื่อยเอา เพราะว่า เรื่อยนี่ก็คือเฮ็ดไปเรื่อยเนาะครับเนาะ เฮ็ดงานก็เฮ็ดไปเรื่อยคือสร้างก็สร้างไปเรื่อย เงินทองก็คือไหลนองมาเรื่อยๆเพิ่นว่า ช่วงนี้ก็ อันนี้ก็เป็นบันไดไม้เอามาค้างพอได้เอา แนวบังแดดเนาะ ครับช่วงระยะนี้ก็ เฮ็ดโป้ปูนไปอยู่นะครับโป้ปูนไป เทียเทียแรกครับนี่เทียสองก็ติ เอาอีกเทียสามยังเก็บรายละเอียดคือเฮ็ดเจ็ดเนาะครับเทียสามเนาะ ครับโป้ปูนมาหอดไก่หอดหางแล้วครับ โป้ปูนมื้อนี้ก็คงที่แล้ว โป้ปูนไว้แต่ก็ ยังติได้เก็บรอบสองกับรอบสาม แล้วต้นนี้ก็จังติได้ขึ้นอีกตัวใหม่เนาะ พี่ครับด้านที่สองครับ ด้านที่สองก็อยู่วางข้างพี่ครับ ด้านสองเนาะ ว่าท่านได้ขึ้นโค้งอยู่ครับด้านสองครับ ว่าจตุปัจจัยยังท่านได้ครบเนาะ ท่านก็เลยว่าโจไว้ซะก่อน เทียมีไม้เรื่อยก็ยัง เบิ่งแล้วก็จังเฮ็ดขึ้นแต่แอดก็เลยว่าสิเฮ็ดตัวเดียวไปก่อน หากมีพร้อมแล้วจังสิได้มา ขึ้นเป็นตัวที่สองเนาะแอดก็เฮ็ดฝังหลักฝังเหล็กไว้ท่าละ ครับถ้าหากท่านผู้ชมจงมีความ อยากมาสร้างมาทำบุญนำเพิ่นก็มาร่วมสร้างนำเพิ่นก็เชิญนะครับเด้อ วัดป่าด่านเมฆเนาะ ซอยสร้างพญานาคซอยเพิ่นคือจตุปัจจัยก็ยังท่านได้ข้อท่านได้ครบเนาะ บัดเทียอยากมาซอยสร้างอยากบัดเทียมี จิตใจใส่ศรัทธาอยากมาร่วมบุญนำเพิ่นก็ เชิญนะครับเด้อวัดป่าด่านเมฆ ครับวัด ป่าด่านเม็ก ครับ ปั้นพระใหญ่สามองค์ก็แล้วแล้วก็เหลือแต่พญานาค พญานาคก็สิขึ้นตัวที่สองเนาะ ตัวที่สองด้านนี้ เพราะว่าช่วงนี้กำลัง เทกำลังโปปูนตัวที่แรกเนาะครับกำลังโปปูนตัวที่แรก จังไดเนาะครับ งวดที่ผ่านไปวังหันมีผู้ถือนำบ่เนาะ หกแปดเนาะครับแอดก็เขียนไว้อยู่ฐานปูนี่คือกันหกแปดเนาะ มาจากวังน้ำเย็น อาจารย์วัดวังวังน้ำเย็น แล้วก็อยู่ท้ายรถอีกเนาะครับท้ายรถคันใหญ่ก็ สองหก เก้าไหมสองหกเก้าโอ้สองหกแปด สองหกแปด แอดเขียนไว้วังวังน้ำเย็นก็หนึ่งหกแปดเนาะครับ แต่อยู่รถเพิ่นก็สองหกแปด ครับเข้ากันสองคลิปอยู่ครับหกแปดเนาะ มีผู้ถือนำบ่เนาะครับ ผู้ถือก็ดีใจมันเนาะครับผู้บ่ถือก็บ่ต้องเสียใจเนาะงวดหน้างวดนี้ก็คือมาเอาน้ำกันไหม แอดก็เขียนบอกกันแล้วครับนี่ แอดก็เขียนบอกแล้ว มาจากบ้านวัด ถ้ำกบบ้านโนนอำนวย ตำบลนาตาลอำเภอท่าคันโทเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นโทรเข้ามาเนาะโทรมาก็ว่า งานแล้วไปขันงานแล้วคือเพิ่นติดต่อไปเฮ็ด เฮ็ดซุปีครับเฮ็ดซุปี ของอาจารย์วัดถ้ำกบเนาะบ้านโนนอำนวยตำบล นาตาล เพิ่นเฮ็ดซุปีถ้าหากเพิ่นก็รอจังหวะอยู่ถ้าหากแอดว่างเพิ่นก็ติ ดึงแอดไปเลยแอดก็บ่ทันได้ว่างช่วงนี้เนาะยังติดคิวหลายคิวอยู่ แต่ถ้าหากมา ติดต่อไว้คือเขาคิวไว้ก็ไปตามคิวเนาะครับเนาะ ไปตามคิวถ้าหากท่านผู้ชมอยาก ปั้นหรือสนใจอยากปั้นสิ่งต่างๆ ก็มาเข้าคิวไว้เด้อครับเด้อมาเข้าคิวไว้ เพราะช่วงนี้ก็เป็นคิวเป็นคิวไปอยู่ แล้วจากนี้ก็สิไปบ้านน้อยนาดูนเนาะครับเนาะ บ้านน้อยนาดูนแล้วแล้วก็สิ ปั้นดอกบัวอยู่สระของ คุณนายฝรั่งเพิ่นเนาะอยู่ทางสามไส้เฮาเพิ่นละ ก็จังสิได้เฮ็ดสร้างน้อย สร้างน้อยอีกคู่หนึ่งกับ กวางเออกับมาเนาะครับ กับมาอีกคู่หนึ่งก็มีอีกอยู่ ทางน้องสีเนาะเขาเจ้าโทรมา ก็หลายหลายหม่องอยู่ครับติดต่องานก็ให้มาเข้าคิวไว้เนาะครับถ้าหากสนใจเนาะ สนใจฝีมือ ต้องการอยากได้ก็มาเข้าคิวไว้เนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็แอดก็เฮ็ดไปเรื่อยอยู่ ครับนี่ก็คือหัวพญานาคเนาะ ช่วงนี้ก็เฮ็ดไปเรื่อย ครับงวดก่อนเนาะรถคันนี้ก็คือ แปดสามเนาะสุดก่อนนี่ก็ออก พอดีมาสุดที่สองต่อต่อกันก็คือพอดีรถคัน ใหญ่ที่จอดอยู่ตนาเนาะ ช่วงช่วงนี้ก็บ่ได้อยู่เนาะครับช่วงนี้บ่ได้อยู่ ช่วงจอดอยู่ตนา ช่วงก่อนก็ ออก หกแปดเนาะครับเนาะ งวดนี้ก็มาลุ้นน้ำกันเนาะครับมาลุ้นน้ำกันคืออาจารย์เพิ่นก็ว่าเพิ่น ฝันเห็นกบตายเนาะท่านผู้ชมที่ตีเป็นตัวใดก็ วิจารณญาณในการรับชมมาเด้อครับเด้อ กบสองโตคือ คือเห็นกบตายสองโตเพิ่นว่าจั่งซี้ อาจารย์อยู่วัดถ้ำกบเนาะ ช่วงแอดไปเฮ็ดงานให้เพิ่นก็เข้ากันดีดีกับเพิ่นได้เลขมาตัวใดก็เข้ากันลองซ่องเนาะ โทรมาหา ยายปลาหางวดก็ซื้อซื้ออยู่ว่าเศร้าครับช่วงนั้นล่ะครับช่วง สี่หางวดนั่นล่ะ เที่ยวโทรมาอยู่ไกลก็โทรมาบอกได้ตัวใดก็โทรมาบอก ครับยายปลาหางวดก็ซื้ออยู่บ่เศร้าครับ ช่วงนั้นก็เขานำกันดีครับ เขานำอาจารย์ ได้เลขมาแต่ตอนใดตอนใดเนาะคลิปใดก็อัน อ่า วันที่ใดวันที่หนึ่งหรือวันที่ที่สิบหกสิ ถามกันเนาะครับเลขที่ออกงวดใดก็คุยกัน แต่ก็เข้ากันอยู่สุสุยามครับอาจารย์ ที่อยู่วัดถ้ำกบเนาะ คือให้โชคให้ลาภคือดวงพุ่มเพิ่นก็ ดีอยู่เพราะแอดไปอยู่หันก็ฝันดีตลอด มาอยู่นี่ก็ฝันดีตลอดอยู่ครับ มาอยู่วัดป่าด่านแมกนี่ก็ฝันดีเรื่อยครับ คือลงคลิปไปท่านผู้ชมส้มนี่ก็คือเขาอยู่สุคลิปเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมจง เบิ่งในคลิปแล้วครับเด้อแอดก็ ถ่ายไปให้เบิ่งคือลงคลิปไปให้เบิ่งเนาะ แอดก็ มาบอกมาเว้าเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้มาลุ้นนำกันหวยรัฐบาลเนาะ งวดนี้ก็คือ นี่เนาะครับเนาะงวดนี้ก็คือสอง เก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์เนาะครับ ครับ ปีเก่าผ่านไปแล้วปีใหม่ย่างเข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้ออย่าเก็บอย่าจนเนาะ อย่าเก็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครเพิ่นว่า ขอให้มั่งมีเงินล้านนะครับเด้อ สุขภาพก็แข็งแรงลำลำรวยๆลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรง แข็งแรงก็แข็งแรงผู้เฒ่าก็ให้แข็งแรงคือตาข้าวเป็นหนุ่มเด้อย่างได้แล่นได้ ย่างบ่ได้ก็ให้ลุกได้แล่นได้เด้อครับเด้อคือจังตะข้าวเป็นหนุ่มพุ่นล่ะเนาะ สุดท้ายนี่ขอให้แต่มีความสุขความเจริญทุกคนนะครับเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภ นำกันครับวันที่สิบหกมกราเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้ถือกันทั่วหน้าเด้อครับเด้อ สองเก้าศูนย์เนาะครับเนาะสวัสดีครับ